แต่กับพี่น้องเฮากำลังหลายกำลังทรัพย์หลาย
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ
นะหรือว่ารวมกันเป็นเจ้าภาพ
เป็น วันพระนะครับที่
ในแต่ละเจ้าภาพได้
ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกแปด
เฮากำลังน้อยก็เฮ็ดตาม
นะครับเป็นวันที่
กำลังของเฮาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นะจังสิเกิดเป็นบุญเป็นกุศล
หลังจากที่เราเลิกงานมา
นะไม้สอนของเฮาก็แล้วแต่พี่น้องเฮาสิใส่
ก็จะพาทุกท่านมาร่วมทำบุญนะครับ สร้างกุศล
นะถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ที่วัด หลวงพ่อดูดทรัพย์
รวมกัน นะ
หรือวัดป่านาบุญนะครับ
บ่ได้บังคับพี่น้องเฮา
อยู่ที่
นะครับบ่ได้ว่าราคานะพี่น้องเฮาและแต่สิใส่มัน
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับค่ายโศกเชือก นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็มีโอกาส
นะบ่มีก็บ่เป็นหยัง
ได้
มื้อนี้พี่น้องเฮามาด้วยใจก็เกิดเป็นบุญแล้ว
มา บวชเนกขัมมะนะครับก็จะทำการเข้าพิธีบวงสรวง
นะครับพี่น้องเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่
และก็สะเดาะเคราะห์ด้วยนะครับ ในวันนี้ ก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ รวมทำบุญไปด้วยกันครับผม
เสียบตรงนั้นแหละครับแม่ชีเสียบตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ
ใช่ ตามกำลังศรัทธา
ซึ่ง ในวัดก็มี
ในกองบุญของเฮา
ญาติโยมสาธุชนแล้วก็แม่ชีมาเยอะแล้วนะครับที่จะ
ผ้าไตร นะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรผ้าผ้าสามัคคีกับพี่น้องเฮาตามกำลังศรัทธา
ร่วมทำบุญ แล้วก็บวชเนกขัมมะและพิธีสะเดาะเคราะห์
หรือว่าเป็นเจ้าภาพแผ่นทองในการรอพระประธาน
สืบต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะมี
นะก็ตามกำลังศรัทธา
อันนี้ให้ให้บูชาบ่ครับ
ภาษี ผูกเสาเอกเสาโท
อันนี้มีบูชาพระไตรด้วยนะครับ
นะครับก็ตามกำลังศรัทธาเด้อ
ในการทำบุญ
ส่วนกระทง นพเคราะห์ในการจุดเทียน พี่น้องเข้ากับตามกำลังศรัทธาขออนุโมทนาบุญนะครับกับลูกหลานกองทุนบ้านทำดีเศรษฐีธรรม
ก็อนุโมทนาบุญนะครับขอให้ทุกท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ในวันนี้
ร่วมทำบุญ
ชีวิตไม่มีอะไรมาก หมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้นะครับ
นะ
เวลาตายไป
แท่งทองรอพระประธานเป็นจำนวนเงิน
จะได้ไม่เสียดายที่เกิดมา
สี่พัน
สวัสดีครับ